สวัสดีค่ะ ช่องแม่บ้านติดเกมนะคะ วันนี้ก็อยู่กับร้านค้าเพิ่มประจำวันที่ 28 กันยายน 2565 ค่ะ ก่อนอื่นเลยต้องขออนุญาตขอบคุณสมาชิกช่องแม่บ้านติดเกมนะคะที่ทำการสนับสนุนช่องแม่บ้านแล้วก็ขอขอบคุณผู้ดูในทุกๆช่องทางด้วยนะคะ เป็นกำลังใจที่ดีมากๆนะคะ ให้กับแม่บ้าน เอาล่ะวันนี้มีชุดใหม่เข้ามาแล้วนะคะ ก็จะมีทั้งหมด 5 ชิ้นนั่นเองคือชุดซันลานานะคะ ของวิซอร์เซเรสวิสาเจแล้วก็ชายแม่บ้านก็เลยขออนุญาตเอาวิชมาต้อนรับนะคะ เนื่องจากแม่บ้านเคยมีตัววิชไว้ ซึ่งก็บอกโอ้โหชุดมันสวยมากเลย ก็ถูกใจสาวกสายเวทอย่างแม่บ้านมากๆนะคะ ถึงแม้จะไม่ได้เล่นแล้วก็ตามอ่ะ อันนี้จะเป็นของเซสนะคะ ซึ่งทุกอาชีพนะคะ ก็จะเป็นแบบพรีเมียมหมดเลย มีอาวุธให้ทั้งอาวุธหลักและอาวุธอเวกนะคะ อันนี้ก็จะถูกใจใครไหมหรือยังไงก็อันนี้ก็ไปลองดูกันได้นะคะ แม่บ้านจะพามาดูคร่าวๆนะคะ หมุนตัวนิดนึงของผู้ชายนี่จะเป็นประมาณนี้ ของเศษกับวิสาไม่แน่ใจว่าเหมือนกันทั้งเดี๋ยวขอดูนะ ก็จะมีความแตกต่างกันนิดหน่อยปะคล้ายๆกันนะโดยรวมน่าจะใช่ อันนี้คือเปิดผ้าคลุมนะคะ แต่อาจจะเป็นที่รูปร่างด้วยแหละ ปิดผ้าคลุมเปิดผ้าคลุมอ่ะจะประมาณนี้ของผู้ชายนะคะ ซึ่งลูกแก้วสวยมาก เอฟเฟกต์ตะการตา หมวกก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ถ้าใครไม่ชอบหมวกก็ปิดหมวกแล้วนะคะทุกคน หรือว่าไปเอาหมวกอันอื่นเขาเรียกอะไรเอาหมวกอื่นมาใส่ก็ได้ อันนี้ของซอทุกคน ดีงามมาก ชุดผู้หญิงเปิดปิดผ้าคลุมก็จะประมาณนี้เลยนะคะ แอบให้ feeling คล้ายๆชุด <laughs> ไอ้นี่เกาหลีเหมือนกันเนาะ นี่ของวิช สวยมาก ดูดิ คือบ่นชุดวิชตลอด แต่เวลามีชุดใหม่ของวิชมาทีไรก็ซื้อทุกทีอ่ะ คืออะไร <laughs> ว่าเราปวดหัวกับตัวเอง ประมาณนี้นะคะสำหรับ 5 ชุดใหม่ของ 5 อาชีพนะคะ ราคา 800 บาท แต่ถ้าใครไม่อยากได้อาวุธหรือไม่ถูกใจก็ซื้อแบบ 680 ได้นะคะ หรือว่ายังไงก็ลองมาเลือกดูกันได้นะจ๊ะ ลืมของน้องชายไปได้ไงเนี่ยโห น้องชายมีของน้องชายด้วยนะคะ อีกอาชีพหนึ่งนะคะเมื่อกี้ก็พูดอยู่เนอะแล้วก็ลืมเฉย นี่ของน้องชายปิดผ้าคลุม น่ารักมากเลย ของชายจะเป็นประมาณนี้นะคะ ซึ่งเหมือนน้องเลยนะ น้องเอา อาวุธวินวิสามาห้อยนี่ <laughs> น่ารักมากเลย โอเค นะ โอเคของชายจะไม่มีอาวุธเอาเวนะคะ เพราะว่าน้องไม่มีใช่ไหมน้องก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ โอเคออกแบบอาวุธที่สวยทุกอาชีพเลยนะเนี่ย โอเค ต่อไปค่ะ แพ็กเกจงานเลี้ยงไฮเดลราคาพิเศษนะคะ ราคา 259 บาท ได้รับไปเลยความสนุกของช่าง30 อันนะคะ แล้วก็หินคอน 300 อัน สเกตความทรงจำ50 อัน หิน เฟลสแต็ก51 อันนะคะ แล้วก็ก้อนเวทมนต์บริสุทธิ์ 5 อันเด้อ ต่อไปค่ะ แพ็กเกจชุดพรีเมียม reboot คูณ 6 นะคะ รับไปเลยจุกๆ 2,000 ในราคา 2,400 บาทนะคะ รับไปเลย 6 ชุดนะคะ ชุดอันนี้มันจะเป็นพวกชุด reboot ของอาชีพ เขาเรียกว่าอะไรหลังจาก Archer มามันจะไม่มีนะคะ เพราะอย่างชุดก็คือเป็นชุดแบบ reboot ของอาชีพ Witch นั่นเองนะคะทุกคน โอเครับไปเลย 6 อาชีพหรือว่า 6 ชุดจุกๆนะคะ อันนี้ก็เป็นแพ็กเกจอีกอันนึงอันนี้จะราคา 3,122 20 บาทนะคะ เพราะว่ามีหินคอนเพิ่มเข้ามาด้วยนะคะ แล้วก็อันนี้ อ๋อ อันนี้เขาก็เขียนไว้ชัดเจนนะว่าอาชีพชายการเดียนทัศซิโนบลาบลาไม่สามารถเปิดได้นะคะ ซึ่งอันนี้ซื้อได้ 5 ครั้งต่อตระกูลนะคะ แต่ว่าอันนี้ที่เหลือ 2,400 นี่ซื้อได้แค่ 1 ครั้งเท่านั้นนะคะ ก็โอ้โหจุกๆกันไป ล่ะอันนี้ความสวยของช่าง 100 อันนะคะ ราคา 773 บาทนั่นเอง ใบขยายช่องตัวละครลดราคาเหลือ 40 บาท ใบเปลี่ยนทักษะพาหนะนะคะ 10 ใบแถม 1 ใบรวมเป็น 11 ใบในราคา 300 บาทเท่านั้นนะคะ อันนี้คือใส่มาคือจุกๆไปเลยนะคะ คือคุ้มค่ามากเลยค่ะ แล้วก็กล่องสัญญาจ้างสาวรับใช้นะคะ 160 บาท โอ้เดี๋ยวคงต้องจัดสักหน่อยแหละ ใบขยะกระเป๋า 16 ช่องนะคะ เหลือ 165 บาทนะคะ 165 บาท แล้วก็สัตว์เลี้ยงคลาสสิกแหมเหมือนมันรู้จ่ายมาเนี่ยจะต้องจัดเจ้าสิงโตน้อยนะ แต่ถ้าใครยังไม่มีงบก็เอาไว้ก่อนก็ได้นะคะ เพราะว่าน้องเพิ่มค่าประสบการณ์พาหนะ 1% ถ้าเป็น tier 4ก็ 4% นะคะ ซึ่งอันนี้แม่บ้านไม่แน่ใจว่า แต่มันน่าจะได้เหมือนกันแหละ ถ้ามี4ตัว5ตัวก็น่าจะแบบ ทับๆกันไป เดี๋ยวค่อยไปว่ากันอีกทีนะคะ อันนี้ก็จะเป็นซื้อ1แถม1นะคะ ในราคา 220 บาท อันนี้จะเป็นโหมดพรีเมียมนะคะ แล้วก็อันนี้สัตว์เลี้ยงประเภทแรนั่นเองนะคะ ก็คือแบบใครเล็งอะไรไว้ก็อย่าลืมมาช่วยกันด้วยเนาะ อุ๊ยมีหมีคอโยกด้วยยะมีมิ้นด้วยนะ ใครจะเอาเม่นก็มาอันนี้ได้นะ ถ้าเป็นพรีเมียมกับสัตว์เลี้ยงแรจะราคา 270 นะคะ แต่โหมดคลาสสิกจะอยู่ที่ 220 บาทนะคะ ทุกคน โอเคต่อไปใบแลกเปลี่ยนค่าประสบการณ์ต่อสู้บวกกับทักษะนะคะลดราคาเหลือ 1,880 บาทสามารถซื้อได้ตระกูลละ2ครั้งเท่านั้นนะคะทุกคน ซึ่งอันนี้ก็คือลดราคานะคะ แล้วก็ขายถึงวันที่ 26 ตุลาคมเลยนะคะแต่ว่าถ้าใครจะซื้อก็เดี๋ยวรอก่อนนะเพราะอย่าลืมนะคะว่าเขาก็แจกโค้ดให้เราเอาง่ายๆก็เรียกว่าเหมือนใบเปลี่ยนอาชีพเลยเพราะมันย้ายทั้งน้ำหนักย้ายทั้งเลเวลทุกอย่างเลยนะคะแต่ว่าช่องรู้สึกจะได้น้ำหนักช่องกระเป๋าแล้วก็เลเวลทักษะนะคะแค่นี้นะประมาณนี้ ก็มีสิทธิ์ให้ฟรี1ครั้งนะคะอย่าลืมนะคะ ต่อไปหินคอมรายวันนะคะราคา19 บาท ได้หินคอนไปเลยทั้งหมด50 อันนะคะ ต่อไปความทรงจำของช่าง10 อันนะคะแล้วก็ skill ความทรงจำอีก10 อันนะคะ34 บาท แล้วก็ช่องฮอตนะคะ อันนี้ก็คือเป็นของเก่าแล้วนะคะแล้วก็เคยพูดไปแล้วในสัปดาห์ที่แล้วนะขออนุญาตไม่อ่านซ้ำนะจ๊ะแต่ถ้าใครยังไงก็ถ้าใครจะดูก็ย้อนไปดูคลิปที่แล้วได้นะคะ ก็อันนี้แม่บ้านก็จัดไปแล้ว <laughs> ไอ้กล่องสุ่มทั้งหลายซึ่งก็นะคะ <laughs> จะไม่บอกหรอกว่าได้อะไรเพราะว่า <laughs> โอเคแล้วก็แพ็กเกจงานเลี้ยงไฮเดลอย่าลืมนะแม่บ้านก็จัดไปเรียบร้อยนะคะ 1,500 1แถม1เนาะส่วนแบบ200 บาทคือหมดไปแล้วเมื่อคืนนะคะ อันนี้คืออยู่ถึงวันที่5ตุลาคมนะคะแพ็ค 1,500 นะจ๊ะ โอเค ต่อไป ชุดเศษนะคะเอคราทัสนะคะเหลือ600 บาทนะคะแล้วก็ชุดเซเฟียของโนวาอันนี้เหมือนชุดเดิมปะจำได้ว่าสัปดาห์ที่แล้วก็เป็นชุดนี้นะแต่ก็นั่นแหละมันมาลดราคาให้นะคะแล้วก็แพ็กเมจชุดแพ็กเกจตุ้ยแพ็กเกจเลือกรับชุดพรีเมียม1ชนิดยังอยู่นะคะขายถึงวันที่5ตุลาคมเลยนะคะจุกๆไป400 บาทใครสนใจอาชีพตัวเองมีชุดเยอะอะไรเงี้ยเอ้ยเล็งชุดไหนอยู่ก็อย่าลืมมาดูกันได้นะคะ จะได้ไม่เสียเปรียบเนาะแล้วเดี๋ยวขอดูอย่างอื่นเพิ่มอีกนิดนึง อ๋อแล้วอันเนี้ยสัปดาห์ที่แล้วแม่บ้านลืมดูนะคะก็คือ พวกแว่นตาต่างหูต่างๆแล้วก็ชุดชั้นในนะคะของทุกๆอาชีพเลยรู้สึกว่าจะลดราคาหมดเลยนะคะยังไงก็อย่าลืมมาลองเลือกดูกันได้นะคะถ้าเกิดใครสนใจชุดชั้นในไหนอยู่เนี่ยลดราคาเหลือ70 บาทนะจ๊ะ โอเคสำหรับสัปดาห์นี้นะคะร้านค้าเพิร์ลก็มีเพียงเท่านี้นะคะแต่ว่าก็แอบจุกๆเหมือนกันซึ่งเดี๋ยวเราก็รอกันไปนะคะชุดสลับอาชีพก็กำลังจะมาชุดฮาโลวีนก็กำลังจะมาแล้วก็ ไหนจะชุดเฟรมใหม่ๆที่กำลังจะเกาะกลุ่มกันมาอีกนะคะทุกคนก็ โอ้ยเหนื่อย <laughs> เหนื่อยกับชุดเฟรแล้วตอนนี้ซึ่งก็คือถือว่าถูกใจมากๆนะคะโอเควันนี้ใครเสียเงินหรือไม่เสียเงินยังไงคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะแม่บ้านไม่กัดเด้อแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องแม่บ้านเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆเอาไว้ด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแม่บ้านเนาะซึ่งวันนี้แม่บ้านขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะคะไว้เจอกันใหม่เด้อ ก็โชคดีที่แม่บ้านไม่ได้เล่นวิชแล้วถ้าเล่นวิชก็คงซื้อแหละแล้วนี่ก็แบบแอบอยากซื้อเหมือนกันนะเอ้ยไม่ได้เล่นวิชแล้วเธอจะซื้อทำไม ซึ่งก็แบบ โอเค รอของนาคาเนียนะคะ <laughs> โอเค วันนี้ไว้เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย